จับตาเข้าไทยวันนี้ 42 จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวมา พยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาถึง 29 สิงหาคม 2567 นี้ ในช่วงนี้มีปริมาณของฝนตกหนักกันต่อเนื่องหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจะเน้นทางบริเวณภาคเหนืออีสานตอนบนถึงตอนกลาง บริเวณทางภาคกลางโดยจะเน้นบริเวณทางภาคกลางตอนบน แล้วก็ตามโซนภาคตะวันออกเช่น นครนายก ปราจีน ฉะเชิงเทรา ชลบุรี หรือทางระยองนะครับ แล้วก็ตามโซนกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ในช่วงนี้จะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากอิทธิพลของแนวร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวมาพัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็ทางอ่าวไทย ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางตลอดช่วง ลักษณะเช่นนี้ครับจึงทำให้บริเวณทางประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคเหนือทางอีสานบนถึงกลางบริเวณทางภาคกลางแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนตกกระจายตัวแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็ต้องคอยจับตากันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 21 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ จะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ปริมาณของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นมากกว่าวันนี้อีกนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 21 สิงหาคม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังนะครับ หากว่าท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมดนะครับ หากว่าใครกดกันแล้วก็ขอบพระคุณครับ เชิญไปรับชมแล้วก็รับฟังครับ แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตสภาพอากาศจากแบบจำลองนะครับ ก่อนอื่นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็รับฟังเห็นภาพรวมๆของฝนฟ้าอากาศลักษณะอากาศในช่วงนี้นะครับ บริเวณทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลาง จะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวได้ในช่วงนี้นะครับ คนในพื้นที่จะรู้ว่าจะมีฝนตกนะครับ ส่วนบริเวณทางภาคกลางก็ในช่วงนี้นะครับ ก็จะตกกระจายตัวบริเวณทางภาคตะวันออก แล้วก็จะเน้นบริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง เรียกได้ว่าช่วงนี้ปริมาณของฝนเพิ่มเกือบทั่วไทยเลยนะครับ ก็จะมีปริมาณของฝนดีงาม ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากบริเวณทางประเทศไทยตอนบนมีแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือแล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนนะครับ มีความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้มีกำลังอ่อนถึงปานกลางยังคงสาดความชื้นเข้ามาเติมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทย ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ลักษณะอากาศในแต่ละภาควันนี้อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และทางจังหวัดมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดลพบุรีและทางสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับในวันนี้แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพื้นที่สีแดงหรือว่าสีเหลืองฝนตกหนักปานกลางหรือว่าตกหนักมากนะครับประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2567 นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึงช่วง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ 21 สิงหาคมนะครับเรามาเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองนะครับคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับระวังนะครับฝนตกหนักปานกลางนะครับเชียงใหม่นะครับทางลำปางแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตากพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพื้นที่สีแดงนะครับจะมีด้วยกัน3จังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดนะครับก็คือจังหวัดเชียงรายพะเยาแล้วก็บริเวณทางจังหวัดน่านนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของทางภาคอีสานนะครับจะเน้นทางอีสานตอนบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเริ่มกันที่พื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักปานกลางจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรสกลนครกาฬสินธุ์และทางจังหวัดมุกดาหารพื้นที่สีแดงนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสุด2จังหวัดคือจังหวัดบึงกาฬและทางจังหวัดนครพนมนะครับจากนั้นเรามาดูในส่วนของทางภาคกลางจะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับคือจังหวัดลพบุรีและทางสระบุรีภาคตะวันออกนะครับ4จังหวัดเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดนะครับไม่ใช่ว่าพื้นที่สีขาวจะไม่มีฝนตกนะครับก็มีแต่ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงน้อยเท่านั้นนะครับจากนั้นเรามาดูในส่วนของทางภาคใต้ในช่วงนี้นะครับจะเน้นทางภาคใต้ตั้งแต่ทางตอนกลางนะครับถึงทางตอนล่างทางตอนกลางก็คือพื้นที่สีเหลืองก่อนนะครับจังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังนะครับบริเวณทางจังหวัดพัทลุงสตูลสงขลายะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับส่วนสาเหตุนะครับว่าทำไมวันนี้บริเวณทางภาคใต้จึงเน้นตั้งแต่ทางนครศรีธรรมราชลงไปเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันในส่วนของแบบจำลองอัปเดตนะครับเริ่มต้นจากในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในวันนี้นะครับบริเวณทางภาคใต้ตั้งแต่ประมาณช่วงสายๆเที่ยงๆบ่ายๆเป็นต้นไปนะครับกระแสของลมฐานเมฆจะปกคลุมบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางถึงทางตอนล่างด้วยกำลังปานกลางนะครับก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นสเกลสีเขียวหรือว่าสีเหลืองนั่นหมายถึงว่ากระแสของแรงลมระดับฐานเมฆจะอยู่ที่ราวๆตั้งแต่ 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยระดับกระแสของแรงลมประมาณนี้ก็ถือได้ว่ามากเพียงพอที่จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางทะเลอันดามันนะครับแล้วก็จะพัดยกกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเนี่ยเข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็จะเข้ามาสาดนะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่แถวทางสุราษฎร์นะครับทางพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็ทางนราธิวาสนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมี ฝนตกชุกตกแช่ในวันนี้จะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวนั่นเอง จากการที่จะมีปริมาณของฝนเพิ่มในวันนี้ก็จะส่งผลทำให้คลื่นลมนะครับทางฝั่งทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตร และถ้าหากเราเคลื่อนไปดูทางบริเวณทางประเทศไทยตอนบน ไม่ใช่แค่ทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างเท่านั้น ทางประเทศไทยตอนบน เช่นทางภาคเหนือ ทางอีสาน บริเวณทางภาคกลางนะครับ ในช่วงนี้จะเน้นทางภาคกลางตอนบน แล้วก็ทางภาคกลางด้านตะวันออกที่ติดกับทางภาคอีสาน ก็คือตั้งแต่แถวทางชัยนาทนะครับ ทางพระนครศรีอยุธยา อ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีทางสระบุรีนะครับ ตามโซนช่วงจังหวัดแถวๆนี้นะครับ ก็จะมีปริมาณของฝนเพิ่มบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ โดยถ้าเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศตามแบบจำลองท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงเวลา 10 นาฬิกาหรือก็คือช่วงสายของวันอังคารที่ 20 สิงหาคมนะครับ สเกลส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือ แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ จะเน้นทาง 2 ภาคนี้ ฉะนั้นหมายความว่าทั้ง 2 ภาคนี้จะยังคงมีปริมาณของฝนตกชุกตกแช่ ปริมาณของฝนตกสะสมมีฟ้าครึ้มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะมีฝนตกปล่อยๆกระจายตัวนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาจนถึงช่วงสาย ส่วนทางภาคใต้นะครับ ก็จะเน้นตั้งแต่ทางภาคใต้ตอนช่วงแถวหาดใหญ่นะครับ ลงไปถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง แล้วก็รวมถึงทางจังหวัดสตูลนะครับ สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็ทางนราธิวาสนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อย แล้วก็จะมีอากาศเย็น ถ้าหากเราดูในเรื่องของความเย็นนะครับ เส้นไอโซบาร์ที่1,012เนี่ยก็จะเคลื่อนตัวมาปกคลุมบริเวณทางภาคใต้นะครับ โซนตั้งแต่แถวทางหาดใหญ่สงขลาเนี่ยลงไปถึงทางภาคใต้ ตอนล่างๆก็จะทำให้มีอากาศเย็นนิดๆในช่วงเช้าจนถึงช่วงสายๆนั่นเองนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายกันได้ ส่วนในพื้นที่อื่นๆ เช่น บริเวณทางภาคกลางส่วนใหญ่นะครับ ทางภาคอีสานตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางนะครับ พื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้นะครับ ก็จะเริ่มกลับมามีลักษณะที่เป็นมีฟ้าครึ้มตั้งแต่ช่วงเช้า และพอเราเคลื่อนไปดูช่วงเวลา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกาก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเน้นบริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก โดยจะมีสเกลที่เป็นสีเหลืองและก็สีเขียวนะครับ บางพื้นที่เป็นสีฟ้าก็หมายถึงว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อย ส่วนพื้นที่สีเขียวแล้วก็สีเหลืองหมายถึงว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักปานกลางนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ยังคงเน้นทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่แล้วก็บริเวณทางภาคกลางตอนบนสำหรับภาคใต้นะครับก็จะเน้นปริมาณของฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยตลอดเลยนะครับตลอดทางภาคแล้วก็จะเน้นปริมาณของฝนตกหนักๆด้วยกันอยู่3จังหวัดก็คือจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุงครับจากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือก็คือช่วง 5 โมงเย็นของวันอังคารที่ 20 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางนะครับจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักตั้งแต่แถวทางระนองนะครับทางชุมพรสุราษฎร์นะครับแถวทางพังงากระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสำหรับบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับจะเน้นบริเวณทางอีสานตอนบนถึงตอนกลางก็คือตั้งแต่แถวทางจังหวัดหนองคายอุดรหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนอกนั้นจะเป็นปริมาณของฝนตกกระจายตัวนะครับแล้วก็จะไปเน้นแถวทางชัยภูมินะครับทางโคราชบุรีรัมย์แล้วก็ทางสุรินทร์นะครับบริเวณทางภาคเหนือจะเป็นปริมาณของฝนตกปานกลางนะครับตกปล่อยๆกระจายตัวต่อเนื่องแล้วก็จะไปเน้นแถวทางจังหวัดน่านจะเป็นพื้นที่เสี่ยงมีปริมาณของฝนตกหนักปานกลางนะครับบริเวณทางภาคกลางนะครับจะตกหนักปานกลางลักษณะกระจายตัวนะครับตั้งแต่แถวบริเวณทางชัยนาทลพบุรีนะครับทางสุพรรณบุรีกาญจนบุรีทางราชบุรีทางโซนกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับทางสระบุรีแล้วก็ทางลพบุรีนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกจะเน้นพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยค่าปริมาณความชื้นจะไม่เกิน 5 มิลลิเมตรจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป 5,500 เมตรท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าเราจะเคลื่อนไปดูนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 21 จนถึงช่วงวันที่ 24 สิงหาคม 67 นะครับ จะมีแนวของลมพัดสอบของลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนนะครับจะพัดสอบเข้าปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็คือตามแต่ละวันแล้วก็ช่วงเวลาก็จะพัดสอบไม่เหมือนกันนะครับจากการที่จะมีพัดสอบเข้าหากันก็จะทำให้มีปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นทางประเทศไทยตอนบนนั่นเองจะเพิ่มขึ้นมากกว่าวันนี้จากนั้นเรามาดูในส่วนของกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับค่อนข้างหนาตัวบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางบริเวณทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณทางภาคใต้นะครับก็ตั้งแต่แถวทางจังหวัดตรังทางตอนล่างๆลงไปตามจังหวัดสตูลหาดใหญ่นะครับปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับเมฆค่อนข้างหนานะครับตื่นเช้ามาฟ้าจะครึ้มเป็นส่วนใหญ่แล้วก็วันนี้อากาศจะเย็นนะครับจะรู้สึกเย็นเล็กน้อยแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกชุกตกแช่อยู่นะครับบริเวณตามโซนจังหวัดพังงาภูเก็ตนะครับแถวทางกระบี่ ทุ่งใหญ่นะครับ แถวทางบริเวณจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็จังหวัดสตูลได้นะครับ ทางจังหวัดสตูลก็ยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักอยู่หลายพื้นที่ ในส่วนของทางภาคอีสานนะครับ ก็ยังคงมีฝนตกชุกตกแช่ แล้วก็ตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอยู่นะครับ แถวบริเวณทางจังหวัดหนองคายนะครับ ทางบึงกาฬแถวบริเวณทางจังหวัดสกลนครนะครับ แถวทางอุดรนะครับ ตอนนี้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับ แถวทางสร้างคอมนะครับ แล้วก็บริเวณตามโซนนากลางนะครับ ของบริเวณทางจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดขอนแก่นในช่วงเช้าวันนี้เน้นทางตอนบนนะครับ แถวทางวังเพิ่มนะครับ แล้วก็แถวทางสารทองชุมแพนะครับ แล้วก็บริเวณทางจังหวัดชัยภูมิก็เน้นทางตอนบนนะครับ ทางเพชรบูรณ์นะครับ ตกหนักหลายพื้นที่ แล้วก็บริเวณทางจังหวัดเลยก็จะเป็นฝนลักษณะกระจายตัวนะครับ หลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ ส่วนบริเวณทางจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหาร แล้วก็ทางนครพนมนะครับ ปริมาณของฝนเริ่มลดลงนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ บริเวณทางภาคเหนือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้าครึ้มส่วนใหญ่ เพราะว่าเมฆหนาในช่วงเช้า แล้วก็กลุ่มฝนค่อนข้างบางๆนะครับ อาจจะมีปริมาณของฝนตกปรอยๆเกิดขึ้นนะครับ ทางเชียงใหม่นะครับ แถวทางลำปางลำพูนได้นะครับ ทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ทางสุโขทัยได้นะครับ พิษณุโลกแถวทางกำแพงเพชร แล้วก็ทาง เพชรบูรณ์ ในส่วนของทางภาคกลางเช้าวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณทางภาคกลางตอนบนก็คือแถวทางนครสวรรค์นะครับ ทางลพบุรี แล้วก็จะเป็นภาคกลางจะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัว แล้วก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ก็เห็นอยู่เพียงแค่หย่อมเดียวก็คือทางจังหวัดระยองนะครับ ส่วนทางภาคใต้ก็พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่ตอนบนถึงตอนกลางไม่เห็นนะครับ จะเห็นอีกทีก็คือตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป หากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ